ภายอายุ17ปีเป็นพี่สาวคนโตของบ้านเธออาศัยอยู่กับแม่ที่ป่วยติดเตียงและน้องชายวัยเก้าขวบชื่อปอบ้านของภายเป็นกระต่อมไม้หลังเล็กๆอยู่ปลายทุ่งนาหลังคาสังกะสีผุๆน้ำไหลเข้าทุกหน้าฝนแต่เธอก็ไม่เคยบน่นทุกเช้าภายจะตื่นตีห้าหุงข้าวอาบน้ำให้แม่ และเตรียมกับข้าวใส่ปิ่นโตให้น้องเธอใช้จักรยานคันเก่าพาน้องไปส่งโรงเรียนที่ห่างออกไปสามกิโลระหว่างทางเธอมักจะร้องเพลงเบาๆส่วนน้องก็นั่งยิ้มอยู่ซ้อนท้ายถึงจะเหนื่อยแต่พายไม่เคยรู้สึกว่ามันลำบากเลยเธอเคยเป็นเด็กเรียนเก่งได้รางวัลวิชาการบ่อยๆแต่ต้องลาออกกลางคันเพราะแม่ป่วยหนะัก ไม่มีคนดูแลบ้านพายเลือกหยุดเรียนเพื่อให้น้องได้เรียนต่อเธอบอกตัวเองทุกวันว่าพี่ไม่เป็นไรแต่น้องต้องมีอนาคตหลังจากส่งน้องเสร็จพายจะไปช่วยแม่ค้าในตลาดบางวันล้างจานบางวันแบกผักบางวันเดินขายขนมไทยให้ป้าๆ้าได้เงินวันละห้าสิบถึงร้อยบาทเธอเอามาซื้อข้าวซื้อปลากระป๋อง ที่เหลือก็หยอดกระปุกไว้ให้น้องได้ซื้อชุดนักเรียนใหม่แม่ของภายเคยเป็นแม่ครัวโรงเรียนจนล้มป่วยเพราะเบาหวานตอนนี้นอนนิ่งอยู่ในบ้านพูดน้อยลงเรื่อยๆแต่ยังคอยยิ้มให้ลูกทุกครั้งที่มองมาภายไม่เคยร้องให้ให้ใครเห็นแม้จะมีบางคืนที่ต้องกอดน้องร้องในความมืดตอนกลางคืนภายจะนั่งเย็บสมุดจากกระดาษเก่าๆ เธอเคยฝันอยากเป็นครูแต่ตอนนี้ฝันของเธอคือน้องได้เรียนให้สูงที่สุดปอมักจะเอารูปวาดมาให้พายดูวาดบ้านวาดพี่วาดแม่แล้วเขียนใต้ภาพว่าพี่พายคือฮีโร่ของผมแม้จะไม่มีใครยกย่องเธอในชีวิตจริงแต่ในใจของน้องชายคนนั้นภายคือพี่สาวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หลายวันมานี้แม่ของพายเริ่มไอถีขึ้นตัวร้อนจัดกินข้าวได้น้อยพูดก็แทบไม่ออกพายพยายามต้มขิงหาน้ำอุ่นให้กินเอาผ้าเช็ดตัวชุบน้ำเช็ดตัวแม่แต่ไข้ก็ไม่ยอมลดลงเลยคืนนั้นพายไม่ได้นอนทั้งคืนเธอนั่งเฝ้าแม่บนฟูกบางๆข้างเตียงไม้เก่าปอก็สะดุ้งตื่นมาร้องให้เบา พราะได้ยินเสียงแม่ครางภายต้องปลอบน้องทั้งที่ตัวเองก็อยากร้องให้ไม่แพ้กันเช้ามืดภายตัดสินใจจะพาแม่ไปโรงพยาบาลตำบลแต่บ้านอยู่ไกลไม่มีรถไม่มีใครให้ขอความช่วยเหลือเธอเดินไปยืมรถป้าข้างบ้านแต่ป้าก็เอาไปตลาดภายต้องหามแม่ขึ้นรถเข็นเก่าๆที่ใช้ขนของไปขายตลาด เธอเข็นแม่ออกจากบ้านมีปอเดินตามข้างๆสองพี่น้องเข็นแม่ท่ามกลางแดดเช้าบนทางลูกรังที่เต็มไปด้วยหินล้อรถติดดินพายต้องออกแรงสุดตัวเพื่อดันขึ้นเนินปอพยายามช่วยดันข้างหลังน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเมื่อถึงโรงพยาบาลตำบลหมอบอกว่าแม่มีอาการปอดอักเสบรุนแรง ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลอำเภอแต่ต้องมีค่ารถพยาบาลค่าเอกซเรย์ ray, ค่ารักษาขั้นต้นเกือบพันบาทพายยืนนิ่งกระเป๋าเธอมีเงินอยู่แค่180บาทเธอพยายามโทรหาญาติแต่ไม่มีใครรับบางคนปฏิเสธตรงๆว่าช่วงนี้ลำบากพายมองหน้าแม่ที่หลับตาแน่นอยู่บนเตียงเข็นเธอไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็ยังยิ้มให้น้องแล้วบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดการเองพายตัดสินใจเดินกลับตลาดทันทีเธอเดินถามทีละร้านขอยืมเงินขอเบิกล่วงหน้าค่าจ้างบางคนให้ยืมบางคนสายหน้าบางคนพูดว่าให้แล้วอย่าหายตัวนะแต่พายก็ยอมเพราะตอนนี้เธอคิดแค่แม่ต้องรอดเธอได้มา1,200บาทพอดี รีบกลับไปจ่ายค่ารถพยาบาลแล้ววิ่งตามรถพาแม่ไปโรงพยาบาลอำเภอร,ระหว่างทางพายหลับในรถด้วยความอ่อนลา้ามือเธอยังจับมือน้องไว้แน่นน้ำตาไหลเงียบเงียบอย่างกลั้นไม่อยู่หลังแม่เข้าโรงพยาบาลอำเภอพายต้องไปเยี่ยมแม่ทุกวันหลังส่งน้องไปโรงเรียน ค่ารถไปกลับค่ากับข้าวค่ายาเล็กๆน้อยๆทุกบาทต้องคิดให้คุ้มเธอไม่มีรายได้แน่นอนจึงต้องเร่งหางานเพิ่มพายไปตลาดเช้าเริ่มจากช่วยป้าขายหมูหั่นกระเทียมพอเสร็จไปช่วยร้านน้ำแข็งหิ้วถุงหนักเท่าแขนตัวเองเธอไม่เคยปฏิเสธงานไหนแม้จะได้วันละแค่4050บาท บางวันเธอล้างจานจนมือเปื่อยและฉีกก็ไม่บน่นพอแดดเริ่มแรงพายไปเก็บผักริมคลองมาขายตอนบ่ายเธอแบ่งบางส่วนไว้หุงข้าวให้น้องอีกครึ่งเอาไปวางแผงข้างร้านคนรู้จักน้ำเสียงพายพูดกับลูกค้าไพเราะรอยยิ้มของเธอดูสดใสแม้จะไม่มีแรงแม่ค้าเริ่มจำเธอได้บางคนเรียกว่าหนูพายคนขยัน ปอบางวันต้องไปโรงเรียนคนเดียวเพราะพายต้องทำงานเช้าเด็กชายตัวเล็กๆใส่รองเท้าขาดสะพายกระเป๋าที่เย็บเองด้วยมือพี่สาวแต่เขายังยิ้มเสมอเพราะเขารู้ว่าพี่พายเหนื่อยกว่าเขาหลายเท่าคืนนั้นพายกลับมาถึงบ้านทิ้งตัวลงนั่งข้างเตาถ่านข้าวเหลือแค่ครึง่งถุงตู้เก็บของว่างเปล่าเงินมีแค่สิบห้าบาทในมือ เธอหันไปมองน้องที่นั่งทำการบ้านใต้แสงตะเกียงน้ำตาเธอไหลแต่พยายามเช็ดออกเงียบๆพายตัดสินใจไปขอยืมเงินยายหอมหลังวัดยายหอมเคยมีปัญหากับแม่ของพายเมื่อหลายปีก่อนแต่วันนี้พายยกมือไหว้แล้วพูดเสียงสั่นว่าขอยืมแค่ค่าข้าวกับค่ายายายหอมมองเงียบๆก่อนจะยื่นธนบัตรใบละห้าร้อยให้เธอ เอาไปใช้ก่อนแต่อย่าหายหน้าเหมือนแม่แกก็แล้วกันคำพูดเรียบๆนั้นเจ็บเหมือนมีดแทงใจแต่พายก็ยกมือไหว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณที่สุดในชีวิตเธอกลับบ้านกอดน้องแน่นๆแล้วกระซิบว่าพรุ่งนี้พี่จะซื้อไข่ให้กินไม่ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาแล้วนะปอยิ้มทั้งน้ำตาส่วนพายก็ฝืนยิ้มให้ได้มากที่สุด แม้เหนื่อยแม้ไม่มีใครเข้าใจแต่เธอรู้ว่าต้องไม่ยอมแพ้เช้าวันจันทร์พายังตื่นเช้าตามปกติหุงข้าวเตรียมปิ่นโตให้น้องเช็ดตัวให้แม่แล้วปั่นจักรยานพาน้องไปโรงเรียนเธอแวะส่งของให้ป้าร้านหมูก่อนจะไปช่วยยกเข่งผักให้ป้ากิมหน้าตาเธออ่อนล้าแต่มือไม่เคยหยุดขยัน ตอนสายขณะพักเหนื่อยอยู่หลังตลาดชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินเข้ามาทักถือกระเป๋าหนังสีดำแต่งตัวดูดีผิดกับคนแถวนั้นเขาถามชื่อถามว่าเรียนจบหรือยังแล้วบอกว่าเห็นภายขยันเลยอยากชวนไปทำงานในเมืองเป็นงานร้านอาหารอยู่ในห้างใหญ่ได้ค่าจ้างวันละห้าร้อยคำพูดนั้นทำให้ภายนิ่งไป เธอไม่เคยคิดว่าโอกาสดีๆจะหล่นลงมาตรงหน้าแบบนี้เขายื่นนำบัตรให้บอกว่าจะรอคำตอบพรุ่งนี้ที่ศาลาหน้าวัดตอนกลางคืนภายนั่งคิดเงียบๆขณะเย็บกระเป๋าให้ป่อเธอเปิดดูเงินในกระปุกที่มีเหรียญกับธนบัตรยับยับไม่ถึงสามร้อถ้าเธอไปทำงานในเมืองแค่ไม่กี่วันก็ได้เงินเท่าที่หาแทบตายทั้งเดือน แต่นั่นแปลว่าเธอต้องทิ้งแม่ทิ้งน้องไปอยู่ที่ไม่รู้จักใครเธอจะกลับมาตอนไหนก็ไม่รู้จะฝากน้องไว้กับใครก็ไม่มีปอยังเล็กแม่ก็ยังป่วยหัวใจเธอสั่นไหวกับทางเลือกตรงหน้าปอเดินเข้ามานั่งข้างๆยื่นรูปที่เขาวาดมาให้ดูในกระดาษมีรูปบ้านเล็กๆก,กับพี่สาวที่ยืนถือข้าวกล่องรอยยิ้มเต็มหน้า ด้านล่างเขียนว่าพี่พายคือบ้านของผมพายยิ้มทั้งน้ำตาดวงตาเธอแดงชํำแต่เธอก็ลูบหัวน้องเบาๆถ้าพี่ไม่อยู่น้องจะยังยิ้มได้แบบนี้ไหมเธอถามตัวเองในใจแล้วกอดน้องแน่นๆไว้ในอ้อมแขนคืนนั้นเธอนอนไม่หลับตื่นขึ้นมาทุกชั่วโมงใจเต็มไปด้วยความลังเลแสงจันทร์ลอดหลังคารั่ว ตกกระทบบนใบหน้านิ่งๆของแม่พายลุกขึ้นยืนกลางห้องมองดูบ้านไม้หลังเก่าๆที่เธอเติบโตมาถึงงานในเมืองจะน่าสนใจแต่หัวใจเธอบอกว่าบ้านนี้ยังต้องการเธอและคนที่เธอรักที่สุดยังอยู่ตรงนี้เช้าวันหนึ่งฝนตกปรยๆปรตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง พายกลางร่มพาน้องไปโรงเรียนตามปกติเธอยิ้มให้รูปหัวน้องก่อนหันหลังกลับมาที่ตลาดไม่รู้เลยว่าวันนี้จะไม่เหมือนวันอื่นตอนบ่ายฝนเริ่มตกหนักขึ้นลมแรงจนผ้าเปียกแฉะทั้งตลาดพายรีบเก็บของใส่ตะกรา้าเตรียมกลับบ้านไปรับน้องตามเวลาเดิมแต่เมื่อไปถึงหน้าโรงเรียน กลับไม่เจอปอยืนรอที่ใต้ต้นโพเหมือนทุกวันเธอเดินหาทั่วบริเวณแต่ทุกคนกลับบอกว่าน้องกลับไปก่อนแล้วพายเริ่มใจไม่ดีฝนยังคงตกหนักเธอปั่นจักรยานลุยน้ำกลับบ้านอย่างร้อนรนถึงหน้าบ้านเปิดประตูเข้าไปแม่ยังคงนอนอยู่ที่เดิมแต่ไม่มีร่างของปอไม่มีเสียงเรียกพี่ไม่มีรองเท้าเปียกวางหน้าหิ้ง พายวางจักรยานวิ่งฝ่าสายฝนตะโกนเรียกชื่อปอทั่วซอยเสียงฝนดังกลบเสียงเธอรองเท้าลื่นจนล้มไปสองครั้งแต่เธอก็ลุกขึ้นฝืนวิ่งต่อทั้งน้ำตาและความกลัวเธอกลัวที่สุดว่าปอจะเป็นอะไรไปพายแวะถามบ้านครูบ้านเพื่อนไปถึงวัดท้ายหมู่บ้าน มีคนบอกว่าเห็นปอเดินไปทางกระท่อมร้างหลังคลองเมื่อตอนเที่ยงเธอรีบตรงไปทางนั้นแม้จะเปียกเหนื่อยและหนาวจนตัวสัน่นฝนยังคงตกฟ้าเริ่มมืดทางลื่นจนเดินแทบไม่ไหวแต่เธอยังไม่หยุดเพราะในใจมีแค่น้องคนเดียวพอถึงหน้ากระท่อมเธอเห็นแสงไฟอ่อนๆสองลอดจากรูไม้เก่าๆด้านข้าง เธอผลักประตูเข้าไปเห็นปอนั่งกอดเข่าอยู่มุมหนึ่งร้องให้ตัวสัน่นพายรีบโผล่เข้าไปกอดน้องแน่นน้ำตาทั้งสองไหลปนฝนจนยากไม่ออกปอพูดทั้งเสียงสะอื้นว่าเพื่อนบอกจะให้ขนมแล้วพี่จะไม่รู้เขาถูกล่อมาที่นี่แล้วโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวพายไม่ว่าอะไรแค่กอดน้องแน่นกว่าเดิมมือหนึ่งลูบหัวอีกมือปาดน้ำตา เธออุ้มน้องกลับบ้านฝ่าสายฝนเดินเท้าเปล่าท่ามกลางแสงฟ้าแลบไกลๆเธอเหนื่อยเจ็บหนาวแต่ในอกอุ่นเพราะได้พาน้องกลับมาหัวใจพี่ไม่เคยกลัวอะไรเลยถ้ายังได้ยืนปกป้องน้องอยู่ตรงนี้หลังเหตุการณ์คืนนั้นพายเริ่มระแวงมากขึ้นเธอไม่ปล่อยให้น้องกลับคนเดียวไม่ว่ายังไงก็ต้องรอพี่ แม้จะต้องรีบเก็บของจากตลาดแม้ฝนจะตกแม้ต้องหิ้วของกลับบ้านพร้อมจัก,กรยานเธอยิ่งเหนื่อยแต่ก็ยิ่งรักน้องมากขึ้นทุกวันยิ่งเห็นปอยิ้มหัวใจพายยิ่งแน่นด้วยความสุขและความเจ็บปนกันเพราะเธอรู้ดีว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของเธอมีไว้เพื่อให้น้องได้เรียนวันหนึ่งครูใหญ่ของโรงเรียนปอเรียกพายไปคุย ครูพูดด้วยแววตาเมตตาเสียงนุ่มนวลฟังแล้วน้ำตาคลอครูเล่าว่าได้เฝ้าสังเกตภายและน้องมานานเห็นถึงความพยายามที่เกินวัยครูถามว่าอยากเรียนต่อไหมภายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆตาเริ่มแดงครูยื่นใบสมัครเรียนกศออนอให้พร้อมแนะนำโครงการทุนการศึกษาสำหรับปอ พายรับกระดาษไว้ในมือน้ำตาเริ่มไหลลงมาโดยไม่รู้ตัวนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกว่าโลกยังใจดีบ้างเธอกลับบ้านไปพร้อมเอกสารในมือใจเต้นแรงตลอดทางปอเห็นพี่กลับมาเร็ววิ่งออกมากอดด้วยรอยยิ้มกว้างคืนนั้นภายจุดตะเกียงดวงเล็กในห้องไม้เงียบๆ เธอหยิบปากกามาเขียนชื่อของตัวเองบนกระดาษสมัครเรียนมือสั่นเล็กน้อยแต่หัวใจมั่นคงยิ่งกว่าเมื่อก่อนจากวันนั้นพายเริ่มแบ่งเวลาอ่านหนังสือกับทำงานตอนกลางคืนเธออ่านตำราเก่าๆที่ครูให้ยืมข้างๆฟูกที่แม่นอนปอนั่งข้างๆคอยฟังบางครั้งช่วยอ่านตามแม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด บางคืนทั้งสองคนก็หลับไปบนพื้นไม้แข็งๆแต่พายรู้สึกเหมือนได้นอนอยู่บนฟูกนุ่มๆเพราะหัวใจของเธออิ่มแล้วขึ้นก่อนวันสอบกศนอพายอ่านหนังสือจนถึงตีหนึ่งเธอฝึกเขียนตัวอักษรฝึกบวกเลขฝึกอ่านออกเสียงตามหนังสือเก่าๆมือเปื้อนหมึกตาแดงจากความง่วงแต่ใจยังสู้ไม่หยุด ปอหลับไปข้างๆฟุบบนหนังสือนิทานที่พี่อ่านให้ฟังก่อนนอนเช้าตรู่วันสอบพายตื่นมาหุงข้าวตามปกติเธอล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจากโอง่งแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนกศนอที่แม่เย็บให้เมื่อหลายเดือนก่อนก่อนออกจากบ้านเธอหันไปยิ้มให้แม่ที่นอนนิ่งอยู่บนฟูกพูดในใจว่าหนูจะสอบให้ได้นะแม่ ที่ศูนย์สอบภายตั้งใจตอบทุกข้อแม้บางคำถามจะยากเกินกว่าที่เธออ่านมาเธอก็ไม่ยอมเว้นว่างเธอกัดฟันทำทุกอย่างที่ทำได้เพราะนี่คืออีกเก้าเพื่อความฝันและอีกหนึ่งเก้าเพื่อให้น้องชายภูมิใจในตัวพี่ตอนเย็นพายรีบกลับบ้านมือยังถือข้อสอบกับกระดาษจดแต่พอเปิดประตูบ้าน เธอก็เห็นปอนั่งร้องให้อยู่คนเดียวแม่ของเธอนอนนิ่งอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้ไม่มีเสียงหายใจอีกแล้วพายสุดลงทันทีหนังสือหล่นจากมือเสียงรอบตัวหายไปหมดเธอคลานเข้าไปกอดแม่น้ำตาไหลท่วมใบหน้าแต่แม่ไม่ขยับแล้วปอบอกว่าแม่ไม่ยอมตื่นตั้งแต่บ่ายแล้วพี่ เสียงเด็กน้อยที่สั่นเครือทำให้ใจพายแทบแตกเป็นเสียงเสียงคืนนั้นทั้งหมู่บ้านเงียบสนิทแค่เสียงฝนเบาๆที่ตกลงบนหลังคาไม้ภายนั่งเฝ้าแม่ทั้งคืนไม่พูดไม่ร้องให้อีกแค่นั่งจับมือแม่ไว้แน่นเธอไม่มีเงินจัดงานจึงต้องไปขอยืมจากป้ากิมยายหอมและร้านของชำในตลาดทุกคนช่วยกันคนละนิด มีคนเอาดอกไม้มาให้มีคนจุดธูปให้แม่งานศพจัดเรียบง่ายไม่มีอะไรหรูหราแต่มีกลิ่นของความรักล้อมรอบทั้งบ้านพายยืนพาน้องถือรูปแม่หน้าเมนน้ำตาไหลเงียบเงียบเหมือนวันที่พ่อจากไปเธอรู้แล้วว่าโลกนี้ไม่เคยใจดีกับเธอแต่เธอก็รู้ด้วยว่ายังมีน้องที่ต้องดูแล และมีความฝันที่แม่ทิ้งไว้ให้สารต่อหลังจากงานศพแม่ผ่านไปพายก็เริ่มกลับมาทํางานตามปกติแต่ชีวิตมันก็ยังเหมือนเดิมจนเธอรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นทุกวันเธอต้องหาเงินมาดูแลบ้านดูแลน้องและหาวิธีให้ปอได้เรียนเธอยังคงขายของในตลาดรับจ้างทํางานทุกอย่างเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย วันหนึ่งครูประจำโรงเรียนของปอมาเยี่ยมที่บ้านครูใหญ่พาเธอไปหางานที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนครูบอกว่าถ้าพี่อยากเรียนต่อกศออนอจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดพายรู้สึกเหมือนโลกเปิดกว้างขึ้นครั้งแรกที่เธอได้เห็นทางใหม่ในชีวิตตอนเย็นพายกลับบ้านนั่งคุยกับปอใต้แสงไฟที่บ้านเธอเอ่ยขึ้นว่า พี่จะไปเรียนจะไม่ยอมแพ้แล้วปอมองพี่สาวด้วยตาใสพร้อมยิ้มบอกว่าพี่จะเป็นครูให้ได้ไหมพายยิ้มอย่างอบอุ่นกอดน้องแน่นแล้วบอกว่าพี่จะทำให้ดีที่สุดแต่คืนเดียวกันพายยังนอนไม่หลับเธอนั่งคิดเรื่องการเดินทางไปเรียนและการทำงานที่ต้องรับผิดชอบ ในหัวเธอเต็มไปด้วยคำถามว่าจะจัดการกับเวลาอย่างไรให้น้องไม่ขาดตกกบพร่องเธอถอนหายใจหนักแล้วตัดสินใจว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหนเธอก็ต้องทำให้ได้เช้าวันรุ่งขึ้นพายไปหาคนในหมู่บ้านเพื่อขอยืมเงินเรียนเธอไปที่บ้านป้ากิมขอให้ป้าให้ยืมทุนการศึกษาจากผลกำไรที่ขายผัก แต่ป้าให้เธอ200บาทเท่านั้นแล้วบอกว่ายืมไปก่อนแล้วจะหาให้เพิ่มท่าได้พายกลับมาบ้านดีใจว่าอย่างน้อยก็มีเงินเริ่มต้นเย็นนั้นภายไปเรียนเรียนกับกลุ่มผู้ใหญ่ที่มีทั้งคนอายุเยอะและหนุ่มสาวเธอได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ทุกคนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นภายรู้สึกเหมือนตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนได้หายใจอย่างเต็มปอดครั้งแรกในรอบหลายปีเธอกลับบ้านในคืนเดียวกันรู้สึกถึงความหวังในหัวใจว่าในที่สุดเธอจะทำตามฝันได้ตอนกลางคืนพายทบทวนความตั้งใจของตัวเองอีกครั้งเธอคิดถึงแม่ถึงสิ่งที่แม่เคยพูดว่าลูกต้องไปให้ไกลกว่านี้และเธอก็รู้ว่าความลำบากที่เธอเผชิญ จะไม่ทำให้เธอถอยหลังกลับไปคืนนี้พายหลับไปพร้อมกับความหวังใหม่ที่เปล่งประกายเธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่ในวันนี้เธอได้เลือกที่จะไปต่อและเธอจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแม่และน้องชายที่รักหลังจากพายไปเรียนที่กศนเธอเริ่มมีเวลาทบทวนความฝันเธออยากให้ชีวิตดีขึ้น อยากให้ปอได้เรียนต่อสูงสูงแล้ววันนี้เธอได้รับข่าวดีจากครูใหญ่ที่โรงเรียนของปอครูบอกว่าปอได้รับทุนการศึกษาที่จะส่งเขาเรียนต่อในเมืองใหญ่พายฟังแล้วรู้สึกดีใจแต่ความดีใจนั้นก็มีความกังวลซ่อนอยู่ทุนการศึกษามีค่ากลับบ้านทุกเดือนแต่ปอต้องย้ายไปอยู่หอพัก เธอคิดในใจว่าน้องต้องเรียนดีแต่พี่จะรับมือกับความเหงาได้อย่างไรปอเองก็ดูตื่นเต้นไม่รู้ว่าจะจากพี่สาวไปได้อย่างไรตอนเย็นวันนั้นภายพาปอกลับบ้านไปทำขนมกับแม่บ้านเธอบอกปอว่าพี่จะสนับสนุนทุกอย่างที่ทำให้เธอไปถึงฝันแต่ในใจพายรู้ว่า การจะส่งน้องไปเรียนในเมืองไม่ใช่เรื่องง่ายเธอจะต้องทำงานหนักขึ้นหามาให้ได้ทั้งค่าใช้จ่ายและการดำเนินชีวิตต่อไปปอถามพี่ว่าพี่ไม่กลัวเหงาหรอพายยิ้มแต่ไม่ตอบอะไรเพราะเธอรู้ว่าเธอจะต้องหายไปบางส่วนในชีวิตของปอแต่ความรักที่เธอมีให้น้องจะยังอยู่ตรงนี้ตลอดไป พายไม่เคยบอกใครว่าเธอแอบร้องให้ทุกคืนหลังทำงานเธอยังคงตื่นขึ้นมาตอนเช้าตรู่ดูแลบ้านทำอาหารให้ปอไปโรงเรียนเธอยอมเหนื่อยยอมทุกอย่างเพื่อให้ปอได้มีโอกาสเรียนดีขึ้นแม้กระทั่งต้องหามทุนไปฝากปอที่เมืองเมื่อถึงวันส่งปอไปเรียนพายอาสาพาน้องไปที่สถานีรถไฟ ปอไม่ได้พูดอะไรมากแค่ยิ้มให้พี่สาวที่ยืนดูเขาจนรถไฟวิ่งออกไปน้ำตาของภายไหลแต่ปอไม่ได้เห็นเพราะหันไปมองข้างหลังที่เต็มไปด้วยคนเดินหลังจากนั้นภายกลับมาที่บ้านเงียบและต้องทำงานหนักมากขึ้นแต่เธอก็รู้ว่าการยอมให้ปอได้มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่การสูญเสีย มันคือความรักที่แท้จริงที่เธอให้กับน้องทุกก้าวที่เขาเดินไปข้างหน้าหลายปีผ่านไปปอเรียนจบจากมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่กลับมาที่หมู่บ้านในวันที่ฝนตกพายยืนรอที่หน้าบ้านเธอไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองก้าวไปข้างหน้าจนกว่าปอจะกลับมาถึงทุกอย่างที่เธอทำ ทุกหยาดเหงื่อที่หลังมีเป้าหมายเดียวคือให้น้องได้เรียนปอในชุดครูสีขาวยิ้มให้พี่สาวที่ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านสายตาของภายเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเธอไม่เคยคิดว่าในที่สุดน้องของเธอจะได้ยืนในจุดนี้และพร้อมจะสอนเด็กๆในหมู่บ้านพี่พายครับขอบคุณนะครับที่ไม่เคยยอมแพ้ ปอพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้มแล้วกอดพี่สาวแน่นพายรู้สึกถึงความอบอุ่นถึงความรักจากน้องที่เธอคอยหล่อเลี้ยงมาหลายปีความเหนื่อยที่ผ่านไปทั้งหมดในที่สุดก็ได้รับผลตอบแทนจากความรักที่บริสุทธิ์นี้ทั้งสองคนยืนอยู่ที่หน้าบ้านเก่าๆมือข้างหนึ่งจับมือกันไว้ปอพูดว่าพี่จะไม่ต้องทำงานหนักอีกแล้ว เพราะผมจะเป็นครูให้กับเด็กๆทุกคนพายยิ้มและรู้ในใจว่าเธอได้ทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อให้ปอมีวันนี้และเธอจะยิ้มให้กับความสำเร็จนี้ไปตลอดชีวิตหลังจากนั้นปอเริ่มงานเป็นครูในโรงเรียนเล็กๆทุกเช้าเขาจะเดินไปโรงเรียนพร้อมกับพี่สาวที่เคยจับมือกันไปโรงเรียนทุกวันแต่นี่คือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วทุกคนในหมู่บ้านเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวพายและยกย่องในความพยายามของเธอพายกลับมามีชีวิตที่มั่นคงแอรเธอรู้ว่าทุกอย่างที่เธอทำไปมันคุ้มค่ากับทุกความเหนื่อยในที่สุดทั้งพายและปอก็ได้กลับมารวมกันใช้ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆนี้อย่างมีความสุขแม้จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก แต่พวกเขามีกันและกันพายมองไปยังท้องฟ้าในยามเย็นและรู้ว่าเธอไม่เคยผิดพลาดเลยในชีวิตนี้เธอทำทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรัก